มีธรรมะ สั้นๆนะที่จะนำมา บอกกล่าวกัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา นะเพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ ไปปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม นะเพื่อการถ่ายถอนสิ่งที่เรียกว่าอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น นะออกมาจากกายออกมาจากใจ นั้นสิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็นเรื่องของกิเลส หรือมูลเหตุ นะของทุกข์ นะ เขาเรียกว่าอกุศลมูล นะมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆนะก็คือราคะ นะหรือว่าโลภะ นะ อันนี้อยู่ในหมวดของความยินดีพอใจ นะ หมวดที่สองคือ โกรธะหรือว่าโทสะอันนี้อยู่ในหมวดของความยินร้าย และหมวดที่สามคือ โมหะอันนี้อยู่ในหมวดของความ หลง นะ สามสิ่งนี้สามประการนี้ เขาเรียกว่า อกุศลมูล นะ ส่วนกุศลมูลก็มีสามประการเช่นกันก็คือ อราคะ นะ อโทสะหรือว่าอโมหะ นะก็คือการปราศจากราคะโทสะโมหะนั่นแหละ นะ ที่เรื่องกิเลสสามประการเนี่ยพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ไอ้ตัวราคะเนี่ย โทษของมันไม่เยอะ นะ เวลามันเกิดเนี่ยมันส่งผลนะ ทำร้ายจิตใจเนี่ยไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า เวลามันจะคลายเนี่ยคลายช้า นั้นสังเกตว่าเวลาคนมีความโลภมีความหลงมีความโลภนะ มีความยินดีพอใจในอะไรแล้วเนี่ย นะ จะคลาย จะเห็นความจริงของมันนะเพื่อให้คลายจากอำนาจของราคะหรือว่าโลภะเนี่ย ยาก นะดังนั้นราคะโทษน้อย แต่คลายช้า นะเมื่อคลายช้าก็จะเห็นโทษก็เลยเห็นโทษของมันช้าเห็นความจริงของมันช้า นะมันก็จะติดเราไปนาน นะทำให้ลุ่มหลงไปนาน นะ ส่วนโทสะ โทษของมันเยอะนะถ้าใครมีโทสะแล้วจะเห็นว่าโทษของมันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง มันจะมีคำที่พูดว่า ทำไปด้วย อำนาจของนะ ความคิดชั่ววูบอย่างนี้เป็นต้น นะทำไปโดยไม่ได้คิดอย่างนี้เป็นต้น นะอย่างนี้คือเรียกว่าโทสะเวลามันเกิดแล้วเนี่ย ความสูญเสีย ความเสียหายเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็ว แต่ผลดีของเขาก็คือ มันคลายไว นะนั้นโทสะโทษเยอะแต่คลายไว คำว่าคลายไวหมายถึงว่าเห็นความจริงของเขาไว เห็นโทษของเขาไวเมื่อเห็นโทษเขาไวก็จะสละสิ่งที่เรียกว่าโทสะนั้นได้ไว นะแต่ว่าโทษของเขาเยอะ นะ ประการที่3โมหะ โมหะเนี่ย โทษเยอะ นะแล้วก็คลายช้า เพราะอะไรเพราะคนที่มีโมหะคือความหลงผิดเนี่ย โทษมหาศาลนะ นั่นความหลงผิดที่สำคัญสำคัญก็เลยมีอยู่4ประการ ที่เขาเรียกว่าวิปลาสทั้ง4ก็ได้แก่ ตั้งแต่มีความเห็นมีความ เขาเรียกอะไร ความจำได้หมายรู้ผิดมาตั้งแต่ต้นเขาเรียกว่าสัญญาวิปลาส นะคืออะไรคือจำได้ว่า สิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง นะ จำได้ว่าสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข จำได้ว่าสิ่งที่บังคับบัญชาเขาไม่ได้ ว่าบังคับบัญชาเขาได้ แล้วก็จำได้ว่าสิ่งที่มันไม่งามว่างาม อย่างนี้เขาเรียกว่าสัญญาวิปลาส นะเห็นผิดจากความเป็นจริง4ประการ เมื่อเกิดสัญญาวิปลาสมันก็ส่งให้เกิดจิตวิปลาส จิตวิปลาสก็คือการคิดนะ แล้วก็เมื่อจิตวิปลาสคิดวิปลาสมันก็ส่งให้ถึงทิฏฐิวิปลาส ก็คือความเห็นผิด ผิดจากความเป็นจริง4ประการ นี่เขาเรียกความหลง นะเพราะนั้นโทษ จะเยอะ นะ และก็คลายช้า หมายความว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ย จะเห็นความเป็นจริงให้คลายมาจากนะความเห็นผิดนั้นค่อนข้างจะช้า นะ นี่คืออกุศลมูล นะ3ประการ นะ ราคะโทสะโมหะ ทีนี้เวลามันเกิดเนี่ยกิเลสทั้งหมดเนี่ย เวลามันเกิดมันเกิดที่ไหน มันก็เกิดที่จิต นะ และเกิดที่จิตเราก็ต้องดูที่ไหนเราก็ต้องดูที่จิต นะละที่ไหนก็ละที่จิต อันนี้ถามว่า เราจะละตัวไหนก่อน นะก็มีคำตอบว่า ตัวไหนเกิดก่อน ก็ละตัวนั้นแหละ เพราะว่ากิเลสจะปรากฏเนี่ยมันไม่ได้ปรากฏ พร้อมๆกันทั้ง3ตัว นะมันจะปรากฏทีละตัวทีละตัวให้เรา ได้รับรู้นะจิตเราจะไปรู้กิเลสได้ทีละหนึ่งชนิดเท่านั้น นะถ้าจิตมีราคะจิตก็จะไม่มีโทสะกับโมหะ ถ้าจิตมีโทสะจิตจะไม่มีราคะกับ โมหะนะ เพราะฉะนั้น กิเลสทั้งหมดเกิดรวมอยู่ที่จิต ให้เพ่งมองที่จิต อันไหนเกิดก่อน ก็ให้ละอันนั้นก่อน นะละโดยอะไรละโดยมีสติรู้เท่าทันเขานะพระพุทธองค์ได้ตรัสว่า เมื่อจิตมีราคะ ก็ให้รู้ว่าจิตมีราคะ เมื่อจิตปราศจากราคะ ก็ให้รู้ว่าปราศจากราคะ นะเมื่อจิตมีโทสะ ก็ให้รู้ว่าจิตมีโทสะ เมื่อจิตปราศจากโทสะก็ให้รู้ว่าปราศจากโทสะ เมื่อจิตมีโมหะ ก็ให้รู้ว่าจิตมีโมหะ เมื่อจิตปราศจากโมหะ ก็ให้รู้ว่าปราศจากโมหะนี่คือการรู้เท่าทันทั้งเกิด และรู้เท่าทันทั้งดับ โดยอาศัยสติสัมปชัญญะ สมาธิ นะประกอบด้วยปัญญา นะเข้ามาจัดการกับกิเลสทั้ง3ประการ เมื่อกิเลสไม่มีด้วยประการทั้งปวง นะ มันก็ทำให้ตัณหาซึ่งเป็นผลของกิเลสก็ไม่เกิด นะ เมื่อตัณหาไม่มีด้วยประการทั้งปวง ทุกข์ทั้งหลายก็เกิดไม่ได้ นะเพราะตัณหาเป็นสมุทัยเป็นเหตุเกิดของทุกข์ทั้งหลายนะ นี่คือธรรมะที่มีประโยชน์นะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ